สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาพบกันที่ช่อง คิตตี้สล็อตนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะทุกคนนะเรามาพบกับเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภหรือว่าเจ้าเสือแห่งโชคลาภนะคะอ่ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนคะจากที่สาวคิตตี้ห่างหายไปนานคิดถึงกันไหมทุกคนมาพร้อมปีใหม่นะท่านผู้ชมนะก็ Happy New Year นะคะทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเรามาในทุน สองร้อยสี่สิบ เป็น ห้า บาทอะ มา ขึ้นมาและเงินรางวัลก้อนโตเรามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ เลิศจัดไปกันที่ สองร้อยห้าสิบ บาททักทายกันที่เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะนะท่านผู้ชมจ๋า ไหลๆไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ สวยจ้า ลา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 ใครที่ผ่านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวกิตตี้ด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋า อะยังไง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 อะถุงทองขึ้นมาโอ้โหโอ้ my god คูณสิบเลยท่านผู้ชมนะไม่แผ่วเลยนะจ๊ะเจ้าเสือโอ้โห ใช้เงินอย่างเศรษฐีเนื่องในวันปีใหม่โอ้โหมาหลังปีใหม่วันที่สองของเรานะท่านผู้ชมนะมาเลยวันนี้หาค่าขนมกินปีใหม่ ย้อนหลัง วันที่สองนะท่านผู้ชมนะใครที่สนใจนะท่านผู้ชมนะลิงก์เราปักหมุดไว้ด้านล่างให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะท่านผู้ชมนะ ไปเราปั่นของเราต่อเลยนะท่านผู้ชมนะ ใครไม่อยากพลาดทริคดีๆแนะนำกันที่ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ สาวกิตตี้เล่นที่ดูขนาดนี้ ฝากถอนขั้นต่ำกันที่ห้าสิบบาทได้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะฝากถอนขั้นต่ำกันที่ห้าสิบ งบหลักสิบก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะ ไม่อยากพลาดเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมจ๋า อ่ะยังไง มาแล้ว ถุงทองขึ้น บักหยุดไหม หยุดไหม หยุดไหมท่านผู้ชมจ๋า โอ้โห เงินรางวัลก้อนโต เงินรางวัลก้อนโต เข้ามาอีกแล้วติดอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่แผ่วเลยจังงานนี้ ไม่แผ่วเลยจ้างานนี้ อย่าแผ่วนะจ๊ะ เงินรางวัล super mega ห้าร้อยดันมาอีก โอ้โห เดี๋ยวเราปรับเป็นลงก่อนเอา bit หนึ่งบาทพอแล้ว พอแล้ว เริ่ม เริ่มจุกแล้ว ค่าขนมเนี่ย เดี๋ยวเรามาปรับ auto หมุนกันไหมทุกคน หรือว่าเราจะกดเองก่อน สวย อ่า วาย โอ้โห คูณสิบ มาอีกแล้ว ทุกคน เลิศมาก โอ้โอ้ my god สี่ร้อยยี่สิบหกบาท จึงเวอร์ ทุกคนปะ ปั่นกันต่อนะท่ะ นะจ๊ะท่านผู้ชมนะ สวย สวยๆ จึงมากแม่ กิตตี้แนะนำทริคดีๆมา เงินรางวัลหกบาท สวย อือหือ มาแล้ว วาหยุด โอ้โห เต็มกระดาน ยี่สิบห้าคูณสิบมา รอบนี้ติดอีกแล้วทุกคน โอ้โห ต้อนรับปีใหม่ดีๆเวอร์ ต้อนรับปีใหม่ดีๆมาก จะไปที่เงินรางวัลมี super mega ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า สวย เดี๋ยวเรามาปรับ auto หมุน อ่ะ หยุดเข้ามาแล้ว
โปรแกรมผู้บรรยายกล่องโต้ตอบ ข้ามไปก่อน ปุ่ม Alternate ขอ เสียงธรรมชาติใหม่พร้อมใช้งาน ขณะนี้โปรพยัคฆ์ผู้บรรยายหน้าต่าง ยินดีการออกจากโปรแกรมผู้บรรยาย
โอ้โห ท่านผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวน ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้โฆษณาอยู่เฉยๆก็ขึ้นมา เอา feel เนาะ เอามีมนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เปิดเอามีม เอาโฆษณาเอามีมนะท่านผู้ชมนะ ไปต่อจ้ะท่านผู้ชมนะ อืม ปั่นไปปั่นมามีโฆษณามาอันนี้ เริ่มตลกแล้ว
Nice.
สวย ต่อเรามาปรับ auto หมุนกันนะท่านผู้ชมจ๋าเอาเป็น auto หมุนห้าสิบหมุนนะท่านผู้ชมจ๋า ไปเราปั่นของเราไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะเรายังเล่นเป็นหนึ่งบาทอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอ้เสือกระโดด โอ้ my god เสือกระโดด เลิศ เลิศมาก เงินรางวัล super mega ที่หนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมนะ ปะ ปั่นกันต่อแล้วท่านผู้ชมจ๋า
Nice. Yeah.
โอ้โห
Nice.
สามสิบแปดหมุน ปั่นไปปั่นมาเริ่มเพลียเริ่มง่วงแล้วนะท่านผู้ชมนะ ยังไงอยู่อ่ะ ยังไงอยู่อ่ะ สวยเลย อือหือ
Nice. Yeah.
ยังไงอยู่นะ สวย โห ไหลมา ไหลมา ยังไงอ่ะ จึงมาก หัวรางวัลก้อนโต โอ้โห สับเวอร์ จัดไปที่กันรางวัล super mega สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมนะ ไป หมุนต่อนะท่านผู้ชมนะ
Nice.
สมขึ้นมา หืม ไหลไปเรื่อยๆก่อนนะท่านผู้ชมนะ อ่ะติดแล้วไปที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมกระโดดมาเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมจ๋า โอ้โหคูณสิบจัดไปดอกนี้ไม่แผ่วนะ ที่รักจ๋า เสือโหดมากครับพี่แสนสุดๆ รางวัลเมกะ จะไปที่เงินรางวัล super mega สองร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมนะ ไป ปั่นต่อ สวย โอเคจ้ะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนคะวันนี้นะคะเราก็มาทุนสองร้อยสี่สิบบาทจบวันที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบสามบาทแปดสิบสตางค์กันเลยทีเดียวส่วนวันนี้นะคะทุกคนนะเราก็ต้องขอจบคลิปกันแล้วนะท่านผู้ชมนะไว้เพียงเท่านี้นะจ้าท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนส่วนวันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปกันแล้วเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย